สวัสดีครับวันนี้วันอังคาร ก็มีงานอีกเคสหนึ่งมาให้ดูกันนะครับ กับอาการ น้ำรั่วข้างเครื่อง คันนี้ก็ Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max กับอาการน้ำรั่วข้างเครื่อง น้ำรั่วข้างเครื่อง ก็คือคันนี้มาด้วยการน้ำรั่วข้างเครื่อง ท่อแป๊บน้ำรั่วเดือยท่อน้ำออยล์คูลเลอร์รั่วอันนี้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้มันเขาไม่ได้ใส่น้ำยาหล่อเย็นมาเขาเติมน้ำเปล่า นะครับเดี๋ยวผมจะยกออยล์คูลเลอร์ออกมาให้ดู นะครับเนาะวันนี้ เป็นอาการที่ ถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณว่าฆ่าช้างเอางานะครับ รื้อหมดเลย เทอร์โบ header ข้างเครื่องรื้อหมดเลยเกลี้ยงเลยไม่เหลือ เพื่อเอาออยล์คูลเลอร์ออกมาอันเดียว เห็นไหมครับอันนี้ แดงไปหมดเลย ไม่มีการเติมน้ำยาหล่อเย็นใดๆมาทั้งสิ้นเป็นน้ำเปล่านะครับสังเกตได้ท่อแป๊บอันนี้จะเห็นไหมนี่ ท่อแป๊บผุหมดเลยนะครับเดี๋ยวถอดมานี้เดี๋ยวผมก็ต้อง เปลี่ยนให้หมดนะครับพวกท่อแป๊บต่างๆอันไหนถ้าดูแล้วมันไม่สมบูรณ์ก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดหลักๆที่รั่วคือออยล์คูลเลอร์นะครับ อีกจุดหนึ่ง เนี่ยครับน้ำจะรั่วใต้ตอนนี้อันนี้เดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยนเดือยท่อน้ำให้ พวก O-ring ต่างๆ O-ring oil cooler ปะเก็นต่างๆต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเปลี่ยนกัน โอเคครับเป็นกรณีศึกษา ที่อยากให้ลูกค้า ผู้ใช้รถทุกคนนะครับ เขาเรียกว่า ใช้น้ำยาหล่อเย็นหรือน้ำยาหม้อน้ำดีกว่าเติมน้ำเปล่านะครับเพราะว่ามันจะผุ แล้วมันก็จะทำให้น้ำรั่ว ถ้าน้ำรั่วเจ้าของเห็น ก็ดีไปก็มาเช็คซ่อมกันแต่ถ้าไม่เห็นน้ำรั่วน้ำแห้งเครื่องพัง อันนี้ก็เป็นงานหนักอีกอาการที่ต้องยกเครื่องมาซ่อมนะครับ รถที่มีแป๊บน้ำข้างเครื่องเยอะๆเช่นตระกูล Isuzu พวกท่อน้ำข้างเครื่องเยอะมากมีหลายเส้น มันก็จะเสี่ยงที่ทำให้รั่วได้มากกว่านะครับ แต่ท่อน้ำข้างเครื่องพวกนี้มันมีขายราคาไม่แพงครับแท้เบิกศูนย์ ก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนให้ นะครับเดี๋ยว ตอนเที่ยงนี้ก็ออกไปศูนย์ Isuzu นะครับไปเบิกอะไรให้ลูกค้าทุกชิ้นเป็นใหม่แท้ นะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ